กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ หนูสงสัยมานานแล้วว่าพระในศาสนาพุทธทำไมจึงต้องออกบิณฑบาตเจ้าค่ะ
การบิณฑบาตนั้นไม่ได้มีความหมายตื้นๆแค่การที่พระรูปใดรูปหนึ่งอุ้มบาตรแล้วก็เดินจาริกภิกขาจารไปขอข้าวของชาวบ้านเท่านั้นแท้ที่จริงการบิณฑบาตมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก เพราะอะไรก็เพราะว่าในการบิณฑบาตนั้นมีคุณูปการอย่างน้อยถึง4ประการด้วยกัน 1. การบิณฑบาตก็คือการไปโปรดสัตว์ 2. การบิณฑบาตก็คือการไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา 3. การไปบิณฑบาตก็คือการไปฝึกให้เราชาวพุทธเรียนรู้วัฒนธรรมแห่งการให้ และ 4 ข้อนี้สำคัญที่สุดการบิณฑบาตก็คือการแสดงธรรมโดยไม่จำเป็นต้องแสดงธรรมคมธรรมประจำวันนี้ก็คือควรฝึกตนให้เป็นบุคคลแห่งการให้ด้วยการสนใจตักบาตรอยู่เสมอ
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ